สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซีในรายการ Turn Around กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาถึงตอนที่หลายคนเนี่ย request ซีกันมาแบบสุดๆแล้ว ตอนนี้คือตอนของ Apple Apple นั่นเองค่ะ <coughs> จะรู้สึกว่ามันมาทั้งลูกเลยนะคะ และแน่นอนค่ะ ตัวละครแรกจะต้องออกมาตั้งแต่ฉากแรกเลยทีเดียว เพราะเขาเป็นบุคคลสำคัญของ Apple ตบมือต้อนรับ มิสเตอร์ Steve Jobs ค่ะ ตัวละครแรกเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว มิสเตอร์ Steve Jobs ผู้ก่อตั้ง Apple นั่นเองค่ะ ย้อนกลับไปนะคะในช่วงที่บริษัท Apple กำลังเผชิญกับภาวะวิกฤตเผชิญศึกหนักอยู่นะคะ หลายปีก่อนนู้นเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงที่ Steve Jobs เนี่ยกุมขมับ แต่ทุกวิกฤตเนี่ยนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับผู้นำขององค์กรที่จะทำให้มันเนี่ยฝ่าฟันไปได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นผู้นำต้องมีสติอย่างมาก และผู้ชายคนนี้คิดต่างสุดๆค่ะ อย่างวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย คนส่วนมากพอเป็นผู้นำเนี่ยนะคะก็จะหนึ่ง ลดต้นทุนด้วยการลดค่าใช้จ่ายต่างๆ สอง ปลดพนักงานโอ้โหพนักงานเนี่ยจะเสียวสันหลังวาบวาบวาบแล้วนะจะโดนปลดไหมนี่สตีฟจ็อบส์ไม่ได้คิดแบบนั้นเลยค่ะ กลับกันเขาคิดว่าเขาจะไปเอาคนที่คิดต่างมาอีกหนึ่งคนเพื่อเข้าบริษัท และพาให้บริษัท ไปพ้นจากวิกฤต และในขณะนั้นเขาได้ไปพบกับมิสเตอร์โจนาธานอีฟค่ะ ตัวละครที่สองของฉากนี้ก็คือมิสเตอร์โจนาธานอีฟผู้ชายคนนี้คือชาวอังกฤษที่พลิกโฉมหน้าวงการคอมพิวเตอร์ให้น่าใช้แบบสุดๆเลยแหมหน้าตาดูละม้ายคล้ายกับเดวิดเบคแฮมไหมคะซีว่าดูคล้ายๆกันถูกต้องค่ะ ผู้ชายคนนี้เป็นชาวอังกฤษมีเรื่องโจ๊กอยู่เรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับโจนาธานอีฟให้ทายดีกว่าค่ะว่าโจนาธานอีฟก่อนที่จะมาทำงานให้กับสตีฟจ็อบส์คนนี้เนี่ยเขาเคยทำงานอะไรมาก่อน ให้ทายสามวินาทีใครทายถูกเวอร์มาก ติ๊กตอกติ๊กตอกสามสองหนึ่งตอบค่ะ ผิดค่ะ ตอบว่าอะไรก็ผิดหมดเลยค่ะ ผู้ชายคนนี้เขาเคยเป็น นักออกแบบสุขภัณฑ์ห้องน้ำค่ะแต่นั้น ก็อยากได้คนคิดต่าง ก็เลยไปจ้างนักออกแบบสุขภัณฑ์ห้องน้ำชาวอังกฤษคนนี้มาโจนาธานอีฟคนนี้เนี่ยนะคะเขาใช้ประสบการณ์จากงานของเขาเนี่ยนะคะ มาเชื่อมโยงแล้วก็มาใช้กับ Apple ตรงที่ว่าเขาบอกว่าชักโครกเนี่ยมันเหมือนกันทั้งโลกเลย หน้าที่ของมันคือชักโครก แต่คนเนี่ยซื้อเพราะว่าดีไซน์ของมันไง ถ้าเกิดว่าเอามาใช้กับคอมพิวเตอร์ แน่นอนค่ะ เขาบอกว่าซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็เหมือนกันหมดทำหน้าที่เหมือนกันหมดทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ต่างที่ต้องทำให้ต่างกันเลยเนี่ยก็คือดีไซน์และนี่แหละค่ะคือที่มาของคอมพิวเตอร์ที่สวยๆ ที่เราใช้กันอยู่ทั่วโลก ต้องขอขอบคุณโจนาธานอีฟคนนี้เนี่ยก็ได้วรรคทองของโจนาธานอีฟขึ้นมาหนึ่งอันที่ซีจำได้แม่นเลยค่ะ ก็คือ the simplest is the most efficient หรือหมายถึงว่าง่ายที่สุดนั่นแหละ ดีที่สุด หรือว่านี้หลายคนจะจำได้ดี ถ้าเกิดว่าซียกตัวอย่างนี้ค่ะก่อนเนี่ยนักบินอวกาศนะคะที่อเมริกากับรัสเซียเนี่ยแข่งกันมากๆเลยแข่งกันนะคะว่าจะทำปากกาที่สามารถไปเขียนในดวงจันทร์ได้ <coughs> นักบินอวกาศอเมริกาทุ่มงบไปสุดยอดเลย ผ่านไปปีหนึ่ง มาแข่งกันนักบินอวกาศรัสเซียบอกว่าคิดได้นานแล้ว ดินสอไง และนั่นก็คือที่มาของ iMac ทุกๆ รุ่นที่ผ่านมานะคะที่เห็นน่าใช้น่าใช้ โจนาธานอีฟ เป็นคนคิดค่ะ บทเรียนนี้นะคะจากโจนาธานอีฟนอกจากที่จะทำให้บริษัท Apple เนี่ยนะคะผ่านพ้นวิกฤตของตัวเองไปได้แล้วเนี่ยยังสร้างกำไรให้กับ Apple อย่างมหาศาล และแน่นอนว่ามิสเตอร์สตีฟ จ็อบส์คนนี้เนี่ยนะคะเขาก็ได้เรียนรู้หนึ่งบทเรียนที่ใช้ได้ทุกๆเมื่อเลย ทุกวิกฤตคือโอกาสนั่นเองสตีฟ จ็อบส์ก็ท่องคำนี้ทุกวิกฤตก็คือโอกาส ทุกวิกฤตก็คือโอกาส แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็มั่นใจว่าเขาจะพบวิกฤตอีก วิกฤตที่สองของ Apple ค่ะ วิกฤตในครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นวิกฤตของวงการเพลง คนในวงการส่วนมากเนี่ยนะคะบังเอิญว่าเป็นลูกค้าของ Apple อยู่จำนวนหนึ่งเลยทีเดียวสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยากกุมใจคนเหล่านั้นน่ะทำยังไงดี และในเวลานั้น มีคนพาสตีฟ จ็อบส์ไปพบกับอีกบุคคลหนึ่งค่ะ ตอนนี้มาถึงช่วงเวลาที่ซีต้องแนะนำตัวละครสุดท้ายของตอนนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับมิสเตอร์โทนี่ฟาเดล
ซีขอแนะนำมิสเตอร์โทนี่ฟาเดลคนนี้เป็นบิดาแห่ง iPod ตัวจริงเลยล่ะค่ะ
ผู้ชายคนนี้แหละค่ะ เป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญของ Apple ที่หลาย ๆ คนยังไม่เคยรู้จักกับเขามาก่อนเลย เขาเป็นเจ้าพ่อคนคิดค้นที่ว่าจะเอาเพลงเนี่ย มาใส่ในฮาร์ดดิสก์รูปแบบพกพาที่เหมือนกับ Walkman แบบนั้นเลยเลยค่ะพอมาเจอกับสตีฟ จ็อบส์ปั๊บสตีฟ จ็อบส์ชอบไอเดียนี้มาก แต่เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ ไอเดียนี้เนี่ยของโทนี่ฟาเดลเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับเลย เพราะว่ามันแปลกแล้วก็แหวกแนวมาก แต่สตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขา think different หรือคิดต่างอยู่แล้ว เจอกันปั๊บชอบสุดๆ เขาก็เลยพาให้ โทนี่ฟาเดลคนนี้เนี่ยนะคะ มาเจอกับโจนาธานอีฟ โอ้ย ไม่อยากจะพูดเลยค่ะสามซูเปอร์แมนมารวมตัวกันถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ คิดออกไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลองคิดดูสิคะว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยก็คงจะฉุดเขาไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากเรื่องนี้ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ ซีมีคำพูดแค่คำเดียว iPod ค่ะ นึกออกหรือยังคะว่าประดิษฐกรรมนี้ทำอะไรให้เขาบ้าง และตั้งแต่ iPod เนี่ยนะคะขายมาซีก็ต้องขอบอกจริงๆว่าขายมาแล้วทั้งหมดเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเครื่องค่ะ โอ้แม่เจ้าทำไมมันเยอะขนาดนี้คะจอช มันยอดมากเลยนะคะ คุณโทนี่และคุณอีฟ ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ และนี่ก็คือบทเรียนที่ซีอยากจะฝากไว้ในวันนี้นะคะ ในรายการ Turnaround วันนี้เนี่ย บทเรียนของซีก็คือทุกวิกฤตมีโอกาสอยู่นะคะ
Okay, okay.
เจอวิกฤตแล้วเนี่ยนะคะ อย่าไปเครียดกับมันมากจนเกินไปนะคะ รู้ว่าเจอวิกฤตหรือเจอปัญหาทุกคนต้องเครียด แต่ทุกๆวิกฤตเนี่ยพลิกให้มันเป็นโอกาสได้อยู่เสมอนะคะ แล้วก็สู้อย่าท้อถอยซีจะเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งคน และแน่นอนยังมีกำลังใจอีกสามคน คุณสตีฟ จ็อบส์ โจนาธาน อีฟ และมิสเตอร์โทนี่ ฟาเดลค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Turnaround ต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกวิกฤตคือโอกาสค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยไอดอล บ๊ายบาย